สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกันย์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับ ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ ไม่ได้ทำนายฟรี สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้ให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะครับ ว่าจะส่งผลกระทบที่ดีๆอย่างไรกับคนราศีกันย์บ้างนะครับ โดยภาพรวมเพราะว่าดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์นั้นโคจรเดินหน้าแล้วนะครับ เดินดีแล้วในราศีธนูภพพันธุของคุณ ในวันที่ สอง แล้วก็ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ก็อดทนอีกนิดนึงนะครับ ก็จะถึงแล้ว ก็ทุกอย่างจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังหมายถึงการยืดเยื้อยาวนานนะครับ ทำอะไรมันไม่เป็นผล คือหมายความว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ นี่คือการสรุปรวมของดาวเสาร์โคจรถอยหลังเมื่อ สอง เดือนครึ่งที่ผ่านมานะครับ ทำอะไรมันเหมือนกับอยู่นิ่งอยู่กับที่นะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรถอยหลังเช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มกันก็จึงทำให้ผลที่ค่อนข้างจะรุนแรง เนื่องจากเป็นเกษตรด้วย ก็หมายความว่าดาวพฤหัสบดีหมายถึงการ ถ้าเรา ทำอะไรแล้ว ไม่ได้ปรึกษาไม่ได้หารือไม่ได้ วางแผนหรือตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย คิดอะไรทำเลยเนี่ยมักจะไม่ประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมานะครับทำอะไรจะต้อง อทำอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครคอยช่วยเหลือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะ อาจจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้อะไรประมาณนี้เนื่องจากดาวมันถอยหลังนะครับ แต่ตอนนี้เดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีแล้วนะครับหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือผลักดัน แล้วก็ส่งเสริมเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้และรวมถึงตัวคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญาอีกด้วย เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นมาจากภพปัตตนิ แปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญานั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นไปสู่สิ่งที่ดีๆ และดาวเสาร์มาจากภพปุตตะ หมายถึงบุตรบริวารนะครับ ดังนั้นเนี่ย ราศีกันย์คือดีเลิศมากนะครับ บอกเลย เป็นลักษณะที่แบบว่าดีที่สุดในสิบสองราศีในอันดับต้นๆนะครับ ก็เป็นลักษณะที่ คือความมั่นคงอะอะไร ทุกอย่างที่เกี่ยวกับความมั่นคงจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนราศีกันย์ คือคุณเป็นคนที่เหนื่อย พยายาม อุตสาหะ แล้วก็ขยันอดทนมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ถ้าคุณใช่ แสดงว่าคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นนะครับ สิ่งที่คุณเก่งการเป้าหมายไว้ สิ่งต่างๆจะได้รับผลที่ดี และก็ผลสำเร็จเนื่องจาก คุณสังเกตดูสัญลักษณ์ซิมโบลของราศีธนูคือคนโก่งคันธนูกำลังจะยิงลูกศรเนี่ยนะครับ มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าเราได้กำหนดการได้เป้าหมาย อ่า เขาเรียกว่าเล็งเป้าหมาย หรือเป็นลักษณะของการวางแผนเอาไว้ มันคือราศีแห่งการวางแผน และดาว ไปสถิตในราศีภพพันธุเนี่ยมันหมายถึงรากฐานที่แข็งแรงหรือพูดง่ายว่าความเป็นปึกแผ่นของชีวิตเราการมีอะไรที่มั่นคงถาวรเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนในลักษณะนี้เพราะได้ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรหมายถึงสิ่งที่เรานั้นคาดการเก็งการหวังไว้หรือวางแผนไว้ทุกอย่างจะสำเร็จนั่นเองเนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งมั่นคงแล้วก็เป็นปึกแผ่นสร้างให้คุณนั้นมีฐานะขึ้นมายกระดับฐานะของคุณขึ้นมานะครับ แต่ดาวราหูนั้นย้ายไปแล้วนะครับคือการงานก็จะดีขึ้นนะครับทำให้ให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นะครับด้วยการกระทำคือไม่มีตัวเบียนบ่อนละเมื่อดาวราหูเนี่ยมาจากภพอริหมายถึงอุปสรรคและปัญหาจะต้องมีการแก้ไขอยู่เรื่อยนะครับคือพูดง่ายว่าทำชักหน้าไม่ถึงหลังอย่างที่บอกนะครับอยู่ในภพกรรมะหมายถึงการงานก็กลายเป็นว่าคุณทำอะไรมักจะไม่ได้รับผลที่ดีทำอะไรมันก็เหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ตอนนี้ เลื่อนไปสู่ภพสุภะแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ทุกสิ่งอย่างนั้น ทำแล้วได้ผลทำแล้วมันออกดอกออกผลได้ดีง่ายขึ้นแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เปิดทางแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแล้วดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์กุมกันเป็นคู่เปลี่ยนแปลงก็หมายความว่า จะเปลี่ยนแปลงคุณเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงมีฐานะได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรา พูดง่ายว่าใครโสดก็จะได้คู่ใครมีคู่ก็จะได้แต่งงานใครแต่งงานก็จะได้มีลูกอะไรประมาณนี้นะครับเป็นสเต็ปอย่างนี้เลยนะครับหรืออาจจะมีได้พร้อมกันหมดเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ยินดีด้วยสำหรับคนราศีกันเนาะพอได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะแล้วก็ได้ปฐมเกณฑ์ดาวพฤหัสบดีเป็นปฐมเกณฑ์ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูลักษณะของ ผลที่เบียนบ่อนนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือพูดง่ายๆว่าทุกเดือนมีดีมีร้ายนะครับอย่าไปยึดติดกับคำว่าไม่ดีอีกแล้วหรือ มันมันมีข้อเสียอะไรเงี้ยนะครับคนเราเนี่ยคุณสังเกตดูนะ งานที่คุณทำน่ะ มีสิ่งดีและมีสิ่งเสียอยู่ทุกวันถูกไหมครับมี งานเข้าอยู่ทุกวันน่ะพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ย ทำใจกับสิ่งเหล่านั้นและอีกอย่างหนึ่งคือมีสติแล้วคุณจะแก้ได้คุณจะเป็นคนที่ดวงดีได้ตลอดชีวิตเลยถ้าคุณมีสติคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าดาวมันจะดีมันจะร้ายนะครับแต่ถ้าคุณมีสติแล้วคุณก็ตั้งมั่นในความดีนั่นเองอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับดวงแรก โดยภาพรวมจะมีการโคจรย้ายราศีสี่ดวงนะครับดาวอังคารเนี่ยจะโคจรย้ายราศีนะครับจากราศี เมษเนี่ย เข้า ถอยหลังเข้าสู่ราศีมีนนะครับในวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถอยหลังเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์เล็กแต่เมื่อถอยหลังเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ดาวบาปเคราะห์เล็กหมายถึงการ ทำอะไรแล้วขี้โมโหเหวี่ยงวีนได้ง่ายนะครับหมายถึงว่าชอบลงไม้ลงมือความรุนแรงนะครับนะครับจะเกิดขึ้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เมื่อดาวอังคารพัก เล็งลัคนาหรือราศีเกิดคุณด้วยนะครับมีอิทธิพลค่อนข้างที่จะสูงหมายถึงเพศตรงข้ามด้วยนะครับหมายถึง จะมีลักษณะของอันธพาลที่เป็นเพศตรงข้ามเนี่ยมาหาเรื่องเราได้หรือคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญาเนี่ยจะเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับพยายามลดความร้อนแรงเร็วมีสติให้มากถ้าจะมีปัญหารู้ว่าจะมีปัญหาให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับเดินหนีก่อนแล้วค่อยมาคุยกันทีหลังเมื่ออารมณ์เย็นเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเกิดคดีความขึ้นได้เนื่องจากดาวอังคารเนี่ยถอยหลังให้ผลที่ร้ายเนื่องจากดาวประจำตัวดวงที่สองนะครับจะโคจรย้ายราศีจากราศีตุลถอยหลังเข้าสู่ราศีกันถึงได้ตำแหน่งเกษตรก็จริง แต่ก็มีข้อด้อยอยู่นะครับในวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามดังนั้นเนี่ย สติอย่าหลุดนะครับคือดาวพุธพักหรือถอยเนี่ยแปลว่า ขี้หลงขี้ลืมนะครับทำอะไรก็ได้หน้าลืมหลังอะไรประมาณนี้แล้วก็เอกสารสัญญาต่างๆระมัดระวังนะครับต้องตรวจสอบตรวจทานให้ดีในเดือนนี้นะครับตุลาคม อาจจะเป็นผิดได้นะครับ คือจะเกิดผลที่เสียภายหลังทำให้เรานั้นต้องกลับไปแก้ไขอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ ดาวพุธกับดาวอังคารเล็งกันเนี่ยมันไม่ถูกกันมันเป็นคู่ศัตรูนะครับหมายถึง มันจะมีมาเกี่ยวข้องกับสองเรื่องคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาและก็ เพื่อนพี่น้องคนในสังคมนะครับดาวอังคารจะมาจากสองภพเรือนนี้ก็คือราศีพิจิกและราศีเมษเมื่อมาเล็งลัคนาเนี่ยแปลว่าการปะทะกันนะครับดาวอังคารกับดาวพุธคือคู่วิวาทนะครับทางวาจาหมายถึงการด่าทอกันการ สบถคำหยาบคายนะครับใส่กันแต่เมื่อมัน เริ่มต้นด้วยการที่ วิวาทะกันแล้วเนี่ยจะเกิดคดีความตามมานะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เพราะว่ามันอยู่ในภพตรงกันข้ามและตัวเราเองด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังแต่ตัวเราค่อนข้างได้เปรียบแต่อย่าคิดว่าได้เปรียบแล้วจะไปทำใครก็ได้นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวก็ยังถอยหลังอยู่นะหมายความว่าการที่จะได้รับผลเนี่ยต้องใช้สติแล้วถึงจะรอดนะครับคือพูดง่ายว่าดาวพุธเป็นดาวแห่งธาตุน้ำนะครับคือการไหลลื่นแปลว่าเอาตัวรอดได้แต่ต้องมีสติแล้วก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆวางแผนยังดีที่ดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเดินดีหน้า เดินหน้าดีแล้วนะครับก็จะทำให้ทุกสิ่งอย่างนั้นไปสู่สิ่งที่ดีได้และกุมกับภพปุตตะแปลว่าการปูทางใน สิ่งใหม่ๆจะได้รับผลที่ดีขึ้นนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันหรือคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับก็แปลว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้เหนื่อยคนเดียวแล้วนะครับเหมือนที่ผ่านมาในสองเดือนครึ่งทำอะไรก็ต้องฉายเดี่ยวนะครับเหนื่อยเป็นสองเท่าแต่ตอนนี้มีคนมาเป็นเครื่องมือเครื่องแรงให้เรานั้นคอย เดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีได้ง่ายขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับมีคนคอยดันเราละอะไรประมาณนี้เนาะก็เป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ย มาดูดาวดวงต่อไปคือดาวอาทิตย์นะครับจะโคจรย้ายราศีจากราศีกันที่ทับราศีเกิดเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยจะร้อนรุ่มสุมทรวงนะครับหมายความว่าดาวอาทิตย์ทับลัคเนี่ยเป็นลักษณะหรือทับราศีเกิดเนี่ยเป็นลักษณะถึงการร้อนที่อยู่การร้อนอกร้อนใจนะครับแต่เมื่อย้ายไปแล้วเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับได้ตำแหน่งนิจหมายถึงอ่อนกำลังลงแล้วในภพการเงินนะครับหมายความว่าวินาศการเงินระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะครับแล้วก็ คือพูดง่ายว่ารับซ้ายจ่ายขวาบังเอิญว่าดาวศุกร์เนี่ยก็จะโคจรย้ายราศีจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันทับราศีเกิดเป็นนิจนะครับได้ตำแหน่งนิจหมายถึงอ่อนกำลัง ที่สุดในรอบปีเหมือนดาวอาทิตย์เหมือนกันได้ตำแหน่งอ่อนทั้งคู่นะครับคือดาวอาทิตย์กับพุธได้ตำแหน่งนิจดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยถอยหลังดังนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดและการกระทำให้มากๆนะครับหรือการคิดหรือการตัดสินใจเนี่ยจะผิดพลาดได้อะไรประมาณนี้เนาะแต่มันมีเรื่องดีเรื่องเสียนะดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยโคจรดีแล้วยังไงก็ดีไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ดาวดวงอื่นๆเนี่ยแค่เราระมัดระวังตัวแล้วเราก็เดินหน้าอย่างมีสติทุกอย่างแก้ได้หมดนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจไปแค่หนึ่งเดือนก็จะผ่านพ้นไปได้แล้วนะครับทุกๆสิ่งทุกอย่างสู่เดือนพฤศจิกายนที่ดีที่ ดีจริงๆในเดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับกับเดือนธันวาคมจะดีที่สุดละ ในสองเดือนนั้นทีนี้ เราต้องพยายามตั้งสติทำอะไรอย่างไม่ประมาทนะครับทำอะไรอย่างมีสติแล้วทุกอย่างจะแก้ไขได้ทุกอย่างจะดำเนินหน้าได้ไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยได้ในบางคนเลยนะครับก็ทุกสิ่งอย่างจะเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่มีสติคนที่วางแผนคนที่รอบคอบคนที่ เขาเรียกว่าขยันมุมานะอุตสาหะนะครับมาตลอดก็จะได้รับผลที่ดีคนที่ ยังไม่เคยทำมาก่อนในสิ่งที่ผมพูดรีบทำนะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วสองเดือนถึงสองเดือนครึ่งนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วนะครับที่จะ เป็นแรงสตาร์ทให้คุณนั้นผลักดันไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้เนื่องจากดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยก็ยังกุมกันเหมือนเดิมนะครับก็ยังได้รับผลที่คล้ายๆกันแต่อ่อนกำลังลงแปลว่าเหนื่อยขึ้นหน่อยนึงแต่ผลที่ได้รับก็ยังโอเคอยู่นะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมได้ในคราวหน้านะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้สำหรับคนราศีกันและยินดีด้วยนะครับกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ